ถ้าเราถอยไปดูใน time frame เล็กอะ่ะ แล้วเราเห็นการเกิด demand zone เนี่ย มีโอกาสที่จะทะลุนะ เนี่ย เกิด demand zone ขึ้น 2 อันนะครับ drop base rally ใช่ไหม แล้วก็เกิด demand rally base rally ดันราคาขึ้นไป เนี่ยแบบนี้มีโอกาสทะลุขึ้นไปนะครับ เราสังเกตได้เลยนะครับ วิธีการสังเกตว่าราคาจะทะลุโซนนี้ไม่ทะลุหรือเปล่านะไอ้นี่คือ scope ไปแบบละเอียดเลยนะ ซูมลึกไปทัก2 time frame นะครับเนาะเช่นเราเทรด15 อยู่นะครับ เราไปดูใน time frame 1 นาทีนะครับ ถ้า 1 นาทีนะครับ มีการทำ demand เนี่ยส่งขึ้นมาเนี่ย มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นต่อเนี่ย ตรงนี้ก็มี demand ส่งขึ้นมา เนี่ยสาม demand เนี่ยมีโอกาสส่งขึ้นต่อนะครับเนาะ แต่เราจะไม่เข้าเทรดใน 1 นาทีนะ เหมือนบางทีเราถือไม้อยู่อย่างเงี้ย เรามีของนะที่ราคานี้ แล้วเราอยากรู้ว่าเออ มันจะขึ้นต่อได้ไหมเนี่ย มันขึ้นต่อได้ไหมนะครับ เราสามารถเช็คสัญญาณการกลับตัวได้นะครับ หรือว่าเนี่ยเราเห็นใช่ไหม demand ดันขึ้นไปจุดนี้ เราถือไม้จากจุดนี้ใช่ไหมครับ เราถือไม้จาก 22 นะครับ ถือมาเรื่อยๆนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเราเห็น demand เนี่ยดันจากจุดนี้ แสดงว่ามันสามารถวิ่งไกลได้กว่า 63 เออเราก็ถือไปอาจจะปิดสัก 64 เนี่ยก็บวกเพิ่ม 100 จุดละนะครับ เราสามารถ scope ดูได้นะครับเนาะ เหมือนช็อตตรงเนี้ยนะครับ ผมเห็นเลยว่าเขาไม่มี demand เลย ในการดันราคาขึ้นไป ช็อตเนี้ยเห็นไหม1นาทีไม่มี demand เลยนะครับ ไม่มีเลยนะ ถามว่าอันนี้ได้ไหมเล็กๆ อันนี้ action แล้ว demand แค่อันเดียวเองครับ action เรียบร้อยแล้ว demand 1นาที action ไม่สวยด้วย มีไส้ทิ้งไส้ทะลุ demand มา ราคาขึ้นไปครับ ไม่สามารถทำ new high ได้ แล้วไม่มี demand ด้านล่างเลยเห็นไหมมีโอกาสทะลุ เนี่ย ผมก็เลยให้ buy ตรงนี้นะครับ เช็คใน time frame 1นาทีได้เลยนะ